สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน พบกับ Mookki หมอดูไพ่ยิปซีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นของราศีมีนนะคะผู้ที่เกิด ยี่สิบ กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะหยิบไพ่เลยนะคะสิบใบเป็นพื้นฐานดวงของเอ่อเป็นพื้นฐานดวงของราศีมีนนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้ไพ่มาเรียบร้อยแล้วนะคะของราศีมีนสิบใบ ที่เป็นไพ่พื้นฐานของชีวิตในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ของราศีมีนนะคะไม่มีไพ่ ดาบขึ้นมาเลยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นดวงที่ดีในระดับหนึ่งนะคะ จะดูไปตามตัวก่อนนะคะไพ่ตัวแรกของราศีมีนนะคะก็คือเป็นไพ่ เจ้าตัวของราศีมีนนะคะก็คือราศีมีนเนี่ยอยู่ในภาวะที่ว่าอยากจะช่วยเหลือคนอื่นนะคะ มีความรักมีความหวังดีต่อคนอื่นนะคะแต่ว่าสิ่งที่ว่าราศีมีนควรจะทำตอนนี้คือการที่ว่าดูแลตัวเองนะคะดูแลสภาพ ต่างๆชีวิตของตัวเองเนี่ยซึ่งจะดีมากๆนะคะตัวที่สองมีไพ่บุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะซึ่งเป็นการเข้ามาช่วยเหลือนะคะเป็นไพ่ผู้หญิงที่เข้ามาทับของราศีมีนนะคะตัวที่สามเป็นไพ่รักซ้อนที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ตรงนี้อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ เป็นรักซ้อนเข้ามานะคะถ้าคนที่ว่ามีครอบครัวแล้วเนี่ยคุณพิจารณาตรงนี้ให้ดีๆนะคะเพราะว่า ไพ่ตัวนี้เนี่ยจะทำปัญหาให้ใน ช่วงต่อไปมากๆนะคะตัวที่ตัวที่สี่นะคะก็เป็นไพ่ผู้หญิงเข้ามาเหมือนกัน นะคะเป็นไพ่ผู้หญิงที่ว่าเข้ามาในชีวิตของราศีมีนเหมือนกันนะคะก็ดีเหมือนกันนะคะตัวนี้เป็นเอ่อเป็นคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตเนี่ยของราศีมีนใน ช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะทุกคนล้วนเป็นคนดีทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณเนี่ย Mookki เห็นว่ามีแต่คนดีๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณนะคะแม้แต่ว่าคนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็เป็นคนดีนะคะ ตัวที่ตัวที่หกนะคะเป็นไพ่ไม้นะคะเป็นไพ่เรื่องงานที่ว่าเข้ามาตรงนี้ถ้าเรื่องงานเนี่ยให้คุณระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าอาจจะเกิด การผิดพลาดในเรื่องการเงิน ขึ้นได้นะคะเพราะว่าตัวที่เจ็ดนะคะตัวที่เจ็ดเดี๋ยวนะคะสาม หกตัวที่เจ็ดนะคะเป็นไพ่การเงินที่ว่าตกต่ำลงมานะคะแต่ว่าการตกต่ำของการเงินเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ได้มาจากเรื่องการงานนะคะแต่เป็นเพราะการใช้ชีวิตการที่ว่าเรา เอ่อใช้เงินไม่ระวังนะคะหรือการให้คนอื่นไปนี่นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีการใช้จ่ายเยอะมากๆค่ะในเดือนมีนาคมนะคะแล้วก็มาตัวที่เก้าที่ว่าสำคัญนะคะคือมาสัมพันธ์กับตัวนี้นะคะ ตัวนี้กับตัวนี้สัมพันธ์กันนะคะเพราะว่าการเกิดรักซ้อนเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีสมมุติถ้าเป็นรักซ้อนเนี่ยก็ต้องมีสามสมมุติว่ามีสามหรือมีมากกว่านั้นขึ้นไปนะคะทีนี้ก็ จะทำให้ปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นในบางครั้งเนี่ยคุณต้อง พูดง่ายๆว่าต้องเสียสละนะคะเลือกเอาสิ่งที่ว่าเราต้องการที่สุดนะคะบางครั้งอาจจะเจ็บปวดแต่ว่า ตรงนั้นก็ต้องตัดสินใจทำนะคะเพื่อความชัดเจนของชีวิตและเพื่อความก้าวหน้าของชีวิตเพราะว่า จะได้เดินหน้าต่อไปนะคะแล้วก็ตัวที่สิบ ตัวที่สิบนะคะของราศีมีน ในพื้นดวงเนี่ยถามว่ามีการเงินบ่งบอกถึงการเงินเข้ามาไหมไพ่ไม่ได้บอกถึงการเงินมากมายนะคะไพ่มาบอกตัวที่สิบเลยแต่ในพื้นฐานดวงของราศีมีนเนี่ยบุคคลที่มาเกี่ยวข้องเนี่ยล้วนแต่เป็นคนที่ มีทรัพย์มีวาสนานะคะซึ่งตรงนั้นน่ะก็พลอยส่งเสริมเราไปด้วยนะคะเหมือนกับว่าเราคบเพื่อนดีเราทำงานที่ดีก็ช่วยส่งเสริมในด้านการเงินด้วยทีนี้ก็มาเกิดขึ้นในตัวที่สิบนะคะคือของราศีมีนเนี่ย การเงิน สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะได้เงินมาเยอะนะคะได้เงินมาเยอะจนเป็นเงินเก็บ จนเป็นเงินเอ่อเป็นทรัพย์สมบัติได้นะคะตรงนี้ก็ให้ระวังตัวนี้อย่างเดียว นะคะที่ว่าการใช้จ่ายของเราเนี่ยถ้าได้มาเนี่ยเก็บก่อนนะคะแล้วค่อยฟุ่มเฟือยนะคะหรือการวางแผนการเงินให้ดีเนี่ยจะช่วยราศีมีนได้มากๆนะคะ ใครที่มีเพื่อนเป็นคนราศีมีนเนี่ย ก็ถือว่าเป็นคนโชคดีนะคะ และราศีมีนก็มีคนอยากคบหาด้วยนะคะเป็นคนที่ คิดดีพูดดีทำดี นะคะ สิบใบพื้นฐานดวงของราศีมีนก็มีแค่นี้นะคะเอ่อ Mookki จะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็จะขอถามนะคะ อันนี้ถามเป็นโชคลาภนะคะให้กับราศีมีนอยากรู้ว่ามีโชคลาภไหมนะคะจริงๆแล้วเอ่อ เรื่องเรื่องหวยเรื่องอะไรของที่เมืองไทยเนี่ยเขาออกไปแล้วแต่ว่า หลายๆคนเนี่ยอยู่ในประเทศอื่นๆซึ่งยังไม่ออกซึ่งเดี๋ยว Mookki จะดูให้นะคะสามใบจะไม่มีการสับไพ่ใหม่แล้วนะคะจะดูต่อไปเลย ไพ่บอกว่าราศีมีนเนี่ยไม่ได้บอกเรื่องเอ่อการเสี่ยงโชคที่ว่าออกมานะคะแต่ว่าราศีมีนตัวนี้เนี่ยตัวที่ตัวที่สองที่ว่าหยิบมาจริงๆแล้ว Mookki ถามเรื่องโชคลาภนะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญวาสนานะคะเขาบอกว่าอย่างนั้นแล้วก็ ราศีมีนอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะเพิ่มมาจากในไพ่หลักนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือหน้าที่การงานแต่เมื่อถ้าคุณเปลี่ยนแล้วนะคะการเปลี่ยนเนี่ยจะทำให้คุณดีขึ้นจะทำให้คุณมีโชค มีลาภมากขึ้นนะคะแล้วก็ในหลายๆคู่เนี่ยถ้าเกิดว่าเอ่อต้องการบุตรหลานเนี่ยก็อาจจะมีการตั้งครรภ์หรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ เอ่อก็ถ้าว่าไม่ต้องการก็ต้องควบคุมนะคะ ก็ไพ่ โชคลาภก็มาอย่างนี้นะคะเขาเรียกโชคลาภเป็นสัตว์สองเท้านะคะ เอ่อตัวที่ตัวที่สาม Mookki อยากดู เรื่อง ความรักนะคะความรักให้กับราศีมีนเพราะว่าในไพ่เนี่ยก็ขึ้นมาเป็นความรักสองตัวนะคะแต่ว่าขึ้นมาแบบ เอ่อ ไม่ชัดเจนเท่าที่ควรขอดูของราศีมีนนะคะ นี่ไง นี่ไง และนี่ไง สามตัวนะคะของราศีมีน ความรักเนี่ยเอ่อ มีเข้ามาเยอะมีเข้ามาให้เลือกเยอะนะคะแต่ราศีมีนใน เอ่อจริงๆแล้วมีความสมบูรณ์อยู่ในเรื่องคู่เนี่ย เยอะนะคะมีความสมบูรณ์มีความเป็นครอบครัวอยู่แล้วเยอะแล้วก็ทำให้ราศีมีนเนี่ย มุ่งมั่นที่ว่าจะทำเรื่องงานมากกว่านะคะแต่คนที่ว่ามีราศีมีนเป็นคู่ชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะคือคืออาจจะมีคนเข้ามาชอบเยอะหรืออะไรเยอะแต่ว่าเชื่อว่าราศีมีนเนี่ยจะตัดสินใจได้ถูกต้องนะคะและสิ่งที่ราศีราศีมีนคิดหวังเนี่ยก็คือเป็นเรื่องงานมากกว่าแล้วก็เขามองย้อนไปถึงว่าถ้าเขามีงานที่ดีเนี่ย ราศีมีนก็จะทำให้ครอบครัวมีความสุขนะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่ราศีมีนคิดนะคะก็เป็นราศีที่ อบอุ่นมากๆนะคะ แล้วก็ อันนี้ Mookki ก็ดูแค่นี้นะคะของราศีมีน ไม่มีอะไรที่ว่าเป็นอุปสรรค ไม่เห็นอุปสรรคสักตัวเดียวเลยของราศีมีนรู้สึกเดือนมีนาคมนะคะมีแต่ตัวนี้นะคะที่เป็นอุปสรรคตัวนี้คุณคุณระวังให้ดี นะคะตัวอื่นๆเนี่ยไม่มีอุปสรรคเลยรักซ้อนเนี่ย ตรงนี้อยู่ที่การตัดสินใจของตัวบุคคลนะคะแต่ราศีมีนเป็นราศีที่สองของเดือนมีนาคมที่ Mookki ดูนะคะแล้วก็ไม่มีอุปสรรคเลยรู้สึก รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าสิ่งที่ Mookki คาดหวังกับการดูดวงเนี่ยก็คือ การไม่มีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตนะคะแต่อุปสรรคเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะคะมีแต่ว่ามันไม่ทำร้ายคุณนะคะไม่ทำร้ายไม่ทำร้ายไปถึงหัวใจนะคะก็จะทำให้ให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่า มีความสุขนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยคำที่ว่า Mookki ใช้เนี่ยก็คือทำหัวใจของคุณเนี่ยให้ฟูนะคะฟูด้วยความสุข แล้วสิ่งต่างๆเนี่ยที่คุณคิดที่คุณหวังเนี่ยก็ จะได้ตามที่หวังนะคะ คือฟูมีความสุขตลอดเวลาสิ่งที่คิดที่หวังก็จะได้ทุกอย่างสมประสงค์นะคะแล้วก็การที่ว่า Mookki นำเงินมาวางตรงนี้นะคะ Mookki รู้สึกว่าเอ่อเงินเนี่ย เป็นส่วนสำคัญของชีวิตนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมี นะคะเป็นสิ่งที่ ถ้านับไปก็คือเป็นเอ่อเป็นสิ่งที่มีบุญคุณกับเรามากนะคะเพราะว่าสิ่งนี้ทำให้เราไปต่อยอดทำอย่างอื่น แสดงถึงหลายๆอย่างในชีวิตทีนี้ Mookki ก็จะเอาเงินเข้ามาใน กล้องด้วยเสมอนะคะ โอเคค่ะ Mookki จะสับไพ่อีกสามครั้งนะคะ ของราศีมีนแล้วก็จะดูไพ่ตัวสุดท้ายให้นะคะว่า ตัวสุดท้ายจะออกยังไง เขาบอกว่าให้ระวังเรื่องเงินนะคะตัวที่ออกไปแล้วเมื่อกี้ Mookki จะไม่หงายไพ่นะคะ แต่จะอีกครั้งหนึ่ง <laughs> โอเคนะคะขอให้คุณขอให้คุณ ระวังเรื่องการเงินที่ว่าพอจะตกต่ำปุ๊บเนี่ย เพราะว่าการใช้จ่ายนะคะการที่ว่าคุณต้องใช้จ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเยอะๆทีนี้ก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะที่ว่าราศีมีนต้องระวังส่วนเรื่องอื่นเนี่ย เป็นไปด้วยดีมากๆค่ะ สำหรับวันนี้ Mookki ก็ขอจบการทำนายของราศีมีนเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามนะคะมีอะไร ผิดพลาดประการใด Mookki ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ ขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆถ้าช่วยแชร์นะคะช่วยกดไลค์ก็ขอบคุณมากๆตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะเจอกันในราศีต่อไปค่ะ บ๊ายบาย